ฟอร์ดอยากขึ้นไลฟ์เองครับไม่มีอะไรเลย เออ <laughs> ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรกินกล้วยกินปะล่ะ
อยากกิน
กล้วยเผา
<laughs> ไม่ มีคนถามว่า
อะไรนะ
ไปฝากครรภ์หรือยัง
อีบ้าปากคังเลย
<laughs>
ไปฝากแล้ว
ไม่ถ้าน้องออกมาจะตั้งชื่อน้องว่าอะไร
วันนั้นไปหาหมอแล้ว
ไม่จะแก้
บอกว่าหมอคะหนูรู้สึกมีคันค่ะ หมอบอกว่าเอายานี้ไปทานนะ3-4 วันตุ่มก็จะหายหมอบอกว่า
อ๋อมันจะหายไปเลยใช่ไหม
พอ ทำลูกสาวแม่ท้องต้องรีบเอาเงินมาขอนะ
ครับสวัสดีครับแม่ อะไรนะครับ
รีบเอาเงินมาขอนะ
<laughs> แม่ ฟอร์ดเอาข้าวสารไปขอได้ไหมครับ
ว่า
โอ้ไม่เอาไม่เอาข้าวสารกินไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เจ้าสาวเขาไม่เอาอ่ะแล้วจะทำไงดีอะลูก
เอาแล้วแม่ไม่ชอบลูกเขยคนนี้เหรอ
ไม่เอาหรอกข้าวสารอะไรเต็มบ้านไปหมดแล้ว
ตอนแรกก็บอกจะมาขอ ตอนแรกเขาก็บอกว่าจะมาขอแหม เอามาสักหนึ่งรอบ
ทุกคนขอของขวัญหน่อย
ถ้าสมมุติว่าลูกเกิดมาจะตั้งชื่อลูกว่า น้องหงุดหงิด
หงุดหงิดเดี๋ยวด้วยตื่นน้องหงุดหงิด
ตั้งชื่อตามแม่ ดีไหม
ไปไหนมา
ตั้งชื่อว่าน้องหงุดหงิดไปเลย น่ารักมาก วันนี้ฟอร์ดไปธนาคารอ่ะไปกดตังค์เขายังบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องฟอร์ด
อะไรนะ
ไปธนาคารมาวันนี้เขาบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องฟอร์ดได้แต่งงานแล้ว จริงๆแก๊ปเขามาส่งเขายังบอกเลยว่าดีใจด้วยนะคะแสดงว่าแบบโอ้โหเขาเห็นเธอเป็นสะใภ้บุรีรัมย์ไปแล้วนะ
เลิศจริงๆ
ลองไปมีคนอื่นอีกสิโดนทัวร์ลงแน่
หล่อนก็ไม่ตื่นนะ ก็ออกข่าวออกอะไรแล้วขนาดนั้นแกงหม้อใหญ่ แกงหม้อใหญ่ขนาดพี่สรยุทธ์ยังเอาไปอ่านข่าวอ่ะ
<laughs>
พี่สรยุทธ์พี่ไก่พาสิทธิ์
อืม
<laughs> ทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะเราไป
อืม
ถ่ายงานแต่ว่า
ไปถ่ายงาน
เราก็ต้องทำให้มันแบบฟีลลิ่งคือทุกคนเห็นแล้วคือจุดประสงค์ก็คือแบบใช่แบบที่ทุกคนเข้าใจเลยคือเขาต้องการให้ทุกคนน่ะ
อืม ใช่ ต้องการแบบนั้นอ่ะ
เข้าใจว่านั่นแหละคืองานแต่งจริงๆมันสวยมากมันสวยจนทุกคนคิดว่านั่นคืองานแต่งของจริงอ่ะเข้าใจเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฝอยยังแบบอันนี้เลย
นั่นคอนเซ็ปต์งาน
ถูกต้อง คอนเซปต์งานเลยแหละ
เข้าใจไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไป
ทุกคนนะคะแนนคูณ3ค่ะส่งของขวัญเร็ว
เตรียมเลยครับทุกคนมาเริ่มเลย
ทุกคนของขวัญคะแนนคูณ3ที่พี่เต้าทูสวยสวยมาก
<laughs>
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะ
โอเค ทุกคนส่งของขวัญมาเลยครับ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่1ชิ้นเร็วคะแนนคูณ3เร็ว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  อย่าให้แพ้ผู้ชายเร็ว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 
ตลกอ่ะแล้วคนไปบอกว่าเธออ่ะท้องจริงขอไปอ่านเม้นต์อ่ะตลกมากมีแต่ละคนแล้วเขาจริงจังมากเลยนะบอกว่าท้องจริงค่ะเห็นบอกว่า ไปท้องเลยรีบแต่งเลยไม่มีคน
มันปั่นนะสิ
<laughs> หัวอ่ะอยากหัวน่ะ ตลกเลย
ทุกคนมาแล้วคะแนนคูณ3อุ้ยขอบคุณค่ะ
ทุกคนมาเลยครับ
50วิ50วิ กินข้าวยังเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านที่เมืองครับ
กินข้าวยัง
ยังนี่พอจะไปงานงิ้วอยู่
งานเลี้ยงอะไรกัน
งานงิ้วที่บุรีรัมย์เลยครับ
อ๋องานงิ้ว
ใช่ไปเดิน ไปแสดง พูดเล่น
พ่อแม่รู้นะว่าพาสาวไปแอวอ่ะ
แม่บอกอย่าให้รู้นะพาสาวไปเที่ยวนะแม่บอกแม่
โอ้ยไม่มีหรอกแม่ใครจะกล้าล่ะ ฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะ
ใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้า
ฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะแม่แบบ พูดได้ไหมหรอ เออ
ทุกคน10วิแล้ว
อู้ทำไมเขาได้ของขวัญเยอะจังอะ ทำไมเขาได้
3 วิ
เยอะจัง อู้เขาส่งให้พี่ แพรรี่เยอะเนาะ โอ้
มันต้องมาโอ๊ตมาอายหรอก
มีคนบอกว่าแม่หวงแต่ถ้าลูกเขาหวงบ้างก็ดี
จะว่าแม่ฉันเหรอเดี๋ยวหน่อยจะโดนนะ
ไม่ถ้าลูกเขาหวงเหมือนแม่ก็ดีนะ
แม่ว่าไง
ใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวแม่จะจัดการ
แม่ต้องจัดการนะครับไม่ได้เลย เห็นผู้ชายหล่อๆนี่โอ้ยมองซะแบบตาเกือบทะลักออกมาแล้วอ่ะ
ผู้ชายไหนล่ะ
เฮ้ย
ผู้ชายไหน
โอ้ยหลักฐาน
มันอยู่แต่
วันไปบางแสนวันนั้นน่ะแม่ตาแทบหลุดออกมาแล้วอ่ะไม่อยาก พูดเลย
พี่ฟอร์ดพูดไปเรื่อย
จริงๆใครจะกล้าพูดเล่นเรา สรุปว่า นี่ แรงมาก ลูกเกิดมาจะบีเหมือน แม่ไหมคะ มีคนถาม
วีนเยอะกว่าแม่ค่ะ
มีแน่นอนทุกคน ไม่ แดงมาอีกครับแม่แดงอย่าไปยอมฝั่งนั้นครับ
แม่แดงสงสาร
แม่แดงสงสารไง
สั่งไปแล้ว
เออ นั่นแหละครับ น่ารักจน ตลกมากนี่กลับไปที่บ้านยังไม่ได้แบบ เซลแม่นะเพราะว่าเขาไม่ว่างกัน นี่แหละครับ กลับพรุ่งนี้
เขาขายข้าวขายอะไรกันไม่ไปช่วยเขา
เอาก็ไปแต่งงานมา
ยุงเยอะ
เออมา นี่เห็นปะล่ะของขวัญคูณ2ด้วยนะครับตอนนี้
ทุกคนมาแล้วหนึ่ง
ถ้า เห็นเลยรอบนี้ชนะเลยครับ
บ้านหนึ่งชิ้นของขวัญหนึ่งชิ้นเร็วๆทุกคน
อืม <laughs> ยังสะดุดอยู่อีกเหรอ
อ้าว มีคนบอกว่าเชียร์ผู้อ่างมึงย้ายช่องไปเลยมึงไม่ต้องมาอยู่ช่องกูละ
อ่า เออมาครับมาช่องนี้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะ เลิศ
เอาคือตาบวม ใครตาบวมไม่ได้ตาบวม นอนเยอะหรือเปล่า พี่แพรรี่หรือเปล่าตาบวม
มีแต่ตาค้ำมาสิ
<laughs> ใช่นอนดึก
ทุกคน60 วิเร็วคะแนนคูณ2
ทุกคนครับส่งมาเลยครับตอนนี้ผมขอสัก1,000ครับ 1,000 พอ
เร็วทุกคน แต่งงานแล้วจริงเหรอใช่ค่ะ ทุกคนมาเดี๋ยว
เออแต่งงานแล้วครับแต่งงานแล้ว อืมโอเค
อ่ะให้ผู้ชายชนะก็ได้ไม่มีใครส่งให้เลย
เออ
ยอมแพ้แล้ว
ให้พัฒนานั่นแหละครับดีแล้วน่ารักมากเออส่งมาอีกครับส่งมาอีกเลย ส่งมาอีกเลยส่งมาอีกเลย
ไม่มีใครรักฉันเลย
อืม มาครับขออีกสัก100คะแนน2 นาทีสุดท้ายครับ ทำไมมันค้างอ่ะมันก็ไม่ค้างนะ คะแนนคูณ2นะครับตอนนี้นะครับแต้มคะแนนคูณ2นะครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะใครส่งให้ขอให้ร่ำให้รวย
อืม เออขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับใครส่งให้นะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ใครไม่ส่งจะจดรายชื่อไว้ทุกคน แล้วมาช่องนี้ฉันจะบล็อกให้หมดเดี๋ยวฉันดูก่อนเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าใครส่ง
ใครส่งให้ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ของขวัญมาให้ช่องนู้นเดี๋ยวฉันจะไปดูรายชื่อแล้วฉันจะแคปไว้
เออ
เอาลงหลุมให้หมดเวลามาช่องนี้แม่ดงแม่แดง เจ๊จงเจ๊จุ้ยเอาลงหลุมให้หมด
เออ อีก5 วินาที creator จะมีแต้มน้อยกว่านี่อุ้ย ทำไมอ่ะเธอเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ยมันถูกแช่แข็งอ่ะ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทุกคนส่งมาครับพี่แพรรี่โดนแช่แข็งนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยมีคนถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไร
<laughs> ทุกคนมาแล้วหนึ่งบ้าหนึ่งชิ้น
เอ้ย
ทุก คนคะแนนห่างไม่เยอะ
ถูกแช่แข็งไปแล้ว
คะแนนห่างไม่เยอะค่ะขอของขวัญหน่อย
อืม เขาถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไรสะดุดมาก
เออแล้วมันอะไรมันขึ้นช่องชั้นอย่างนี้ล่ะ
นั่นแหละทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้อะ
เขาบอกว่าให้อยู่ในที่สงบ
ทุกคนมันคืออะไร ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
จิตใจ จิตใจจะได้เย็นๆครับสงบสงบอะไรเงี้ย
ฉันเป็นคนอารมณ์เย็นค่ะจะไม่เคยอารมณ์ร้อน เป็นคนพูดเพราะใจดีและอารมณ์เย็น
เปล่าผมพูดใน คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไงเขาเลยแบบเออส่งน้ำแข็งให้อะไรเงี้ย
ถ้าฉันวีนใครก็แสดงว่าต้องคนนั้นต้องมีซัมติงบางอย่างฉันถึงวีน
พิตะหนึ่ง
แต่มันทำงานนะวันนี้มันไปซื้อของอยู่
เออ
อุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคน 17 นาที
เออ นะครับ
ทุกคนขออีกหนึ่งอันเร็ว
ทุกคนส่งมาอีกเร็วอย่าให้ฟอร์ดแพ้
ทุกคนขอมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจเร็ว
ทุกคน มา
เร็วทุกคนอ๋อ8 7 6 5 4 3 2 1
เอ้ยเอาแพ้ โดนแช่แข็งนะครับ โดนแช่แข็งแล้วแพ้แล้วจบ
ฉันชนะหล่อนฉันชนะหล่อนจ้ะ
ฟอร์ดรู้ว่าฟอร์ดเป็นคนแพ้ไง
เออ
เป็นคนแพ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
น่าสงสารน่าทำไมอย่างนี้ล่ะใครทำกับแฟนฉันแบบนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับฟอร์ดแพ้พี่แพรรี่อุ้ยขอบคุณครับฟอร์ดแพ้พี่แพรรี่ได้อยู่ไม่แต่แพ้คนอื่นไม่ได้เลยแพ้คนของเธอไม่ได้
เออปากหวานนะ
เออ
พูดดีนะ
เออหวานไหมล่ะ พี่ว่าหวานไหมล่ะ
ไม่หวานเลยปากเหม็นมาก
เออเห็นไหมล่ะมีคนบอกเลยน้องฟอร์ดน่ารักมากค่ะเห็นไหมล่ะ
อิจฉาสิพวกไม่มีแฟน
อืมล่าสุดฟอร์ดเห็นเพิ่งเห็นคลิปพี่สตังค์
ทำไม เดี๋ยวไปถือสานางเหนือแหละนางเมา
เออ ไอฟอร์ดอะมันอะกลับมาง้อแพรรี่ เออน่ารักดี แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวก็จะลงแล้วเหมือนกันจะไปชาร์จแบตไว้เพราะเดี๋ยวจะมานั่งขายปลา
อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
จบจบ จบจบ
เจอกันครับ
จุ๊บแฟนก่อน จุ๊บก่อน โอเค แค่นี้นะ
บ๊ายบาย
โอเค อย่าไปดึกนะ
ไปแล้วครับทุกคน ยีไปตรงนี้เอง
โอเค